ก็คุ้มอยู่นะครับ
โหนี่มีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ พระนอน โอ้เย็นเข้าไปดูข้างใน
สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะครับ ช่วงปลายปีครับ ออกเที่ยวซะหน่อยนะครับ วันนี้ เราจะไปกันที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ เราจะไปเที่ยวถนน เลข3นะครับ ถนนหมายเลข3เหมือนจังหวัดน่านนะครับ แต่เรา ไม่ได้ไปจังหวัดน่านนะครับ เพราะว่าเราไปที่ราชบุรีก็มีถนนเลข3เหมือนกันนะครับเดี๋ยว เราจะพาไปดูนะครับว่าความคล้าย คลึงกันกับที่จังหวัดน่านหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด ราชบุรีแล้วนะครับ เพราะว่า ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ามืดไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืดอยู่นะครับ ก็กลับมาเปิดคลิปที่ สว่างๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันครับเริ่มการเดินทางครับไปเลย
The trap is sprung.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
ครับตอนนี้เวลา 7:40 นะครับ ผมถึงอำเภอ สวนผึ้งแล้วนะครับโอเคข้างหน้าครับภูเขา กั้นระหว่างชายแดนไทยกับพม่านะครับ ตอนนี้ ชายแดนนะครับ อำเภอสวนผึ้งครับ อากาศตอนนี้ผมว่ามี 10 ปลายๆนะครับน่าจะประมาณ 17-18 องศาได้ครับเพราะว่าโอ้โหหนาวมาก เจอหนาวมันเย็นแบบเย็นเย็น เย็นหน้าไปหมดนะครับตอนนี้ มาถึงแล้วก็ถึงแล้วครับ มาดูว่าจะถึงแล้ว ที่รถนั้นสวยมากเลยนะเห็นไหมเป็นเหมือนถนนเขาลงเขาเลยนะมันจะเป็นแบบเนินขึ้นไปข้างหน้า ที่เขาสวยงามมาก นะครับขอบคุณครับที่ยัง ตามไปด้วยกันอยู่นะครับ ก็ยังไงไปกันต่อครับใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ครับไป นี่เราวิ่งเข้ามา ในเส้นทาง จุดหมายของเรานะครับ เราวิ่งเส้นนี้เข้าไปเรื่อยๆก็คือจะเส้นทาง จะลัดเลาะภูเขาไปเลยนะครับเดี๋ยวดูความสวยงามครับเดี๋ยวผมจะเก็บ ภาพแล้วก็บรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะครับโอเคไปกันต่อครับไปกันต่อ
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
นะครับ เลข 3
Secrets start
แล้ว
so slow.
ยึบ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ถึงแล้วครับ
But if you don't wanna tell me
ถึงแล้วนะ ครับเพื่อนๆถนน เลข3 ราชบุรีเป็นไงครับโอ้สวยงามนะ โอเค อ๋อจุดหมายของเราถึงแล้วเดี๋ยวพักตูดพักรถตรงนี้ก่อน
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาถึงนะครับ ถนน หมายเลข3ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ดูเห็นนะครับเป็น เลข3ออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงน่านนะครับ เพราะว่าน่านไปไม่ไหวครับ ค่าใช้จ่ายแล้วก็วันหยุด ต้องเดินทางหลายวันแน่นอน พอดีผมศึกษาข้อมูลดูก็บอกว่าถนนเลข3เนี่ย จังหวัดราชบุรีก็มีนะครับ ก็เลยลองมาก็ปรากฏว่าเป็นเลข3จริงๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ที่ สุดยอดจริงๆก็วันนี้ได้มาแล้วนะครับพากล้วยหอมมาพิชิตนะครับด้วยกัน สุดยอดก็รู้สึก ว่าถนนโล่งใช้ได้เลยนะครับ ก็คือเงียบเลยคนน้อยมากที่จะมานะครับ เพราะว่า นี่ก็เลยไปหน่อยก็ประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับพม่านะครับอันนี้ติดเทือกเขาเลยครับ ข้ามฝั่งไปพม่าแล้วครับ อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไง เดินทางไป ที่อื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับจุดหมายตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เสร็จจากถนนเลข3ไปกันต่อครับ นี่นะครับเขาถึงเรียกว่าเนินไส้แตก นี่ตามมาก็จะมาสุดตรงทางนี้ นะครับจักรยานถือว่าพิชิตแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราไปหานั่งร้านอาหาร ริมลำธารนะครับ ทางกันไป ตอนนี้เรามาแวะ กินข้าว เช้าก่อนนะครับไม่รู้ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงหรือข้าวอะไรครับตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วนี่เรามาจอดตรงนี้นะครับ ส้มตำสมหวังนะครับนี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราจอดรถไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านบนตรงนู้นก็คือเส้นทางที่จะวิ่งไปน้ำตก9ชั้น9โจรได้นะครับตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันก่อนตรงนี้นะครับ นี่จดเมนูไปนะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็น ลำธาร นะครับนี่ลง เล่นได้นะผมว่าแต่ไม่ลึกหรอกแค่นี้เดินลงแค่เดินลงไปแบบ เอาจุ่มๆน้ำอ่ะแต่ถ้าวันที่แบบว่าถ้าวันแบบ วันหยุด ที่คนมาเยอะจริงๆน่าจะลงเล่นกันนะครับผมเคยเห็นคนลงเล่นเต็มเลย นะครับวันนี้ก็เดี๋ยว ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับ หลังจาก กินข้าวเสร็จนะครับ เราก็จะไป น้ำตก9ชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนกันต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตก9ชั้นแล้วนะครับแต่เราจอดรถ เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ เข้าไปเดิน ข้างใน เดี๋ยวเราเดินไปดูสะพานนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆที่จะเข้าไปชมภายในน้ำตกนะครับก็มี เสียค่าบริการนะครับคนละ20 บาท นะครับ อันนี้คิดว่าผมน่าจะได้เดินมาคนเดียวนะครับเพราะว่า อีกคนไม่น่าจะกล้าเดินนะกลัวความสูงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณน้ำตกนะครับ กล้าเดินไหม กล้าเดินมาไหม กล้าเดินไหม กล้าเดินไหม อันแน่เก่งซะด้วย เก่งด้วยอันนี้อะไรนี่งูเขียวเหรออ๋อไม่ใช่ไม้ไผ่ โอ้มีน้ำนะมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำอยู่นะเล่นได้ โอ้ โหทางตรงนี้ก็ระวังนะครับขึ้นดีๆรองเท้าลื่นนี่มีกิ้งได้นะครับ ดู เดินมาถึงชั้น2แล้วนะครับดูความสวยงามของชั้น2นะ นี่โอ้โหโอ้โหไหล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  นี่เราเป็นโอ้โหมี นี่มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะ เดี๋ยว อ๋อมีสะพานไม้ไผ่ นี่ดูน้องเล่น มีแค่ชั้น2นะครับ ไปต่อไหม พูดใหม่เด้ พูดใหม่เด้ เอาไง
สี่ชั้นพอ
4 ชั้นพอ เหลืออีก5 ชั้นน่ะ
ไม่ขึ้น
นี่อย่างวะ ไหนๆก็มาแล้ว
ไม่เอา
นี่ ขึ้นชั้นที่3นะครับ เป่าปากแล้วครับตอนนี้ ชั้นที่3ก็เป่าปากแล้วครับ นางบอกว่าแค่4ชั้นพอนะครับนางบอก ไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> ไปไปขึ้นไปขึ้นไป ไปอีก ถึงก็เป่าปากกันเลย ก็สำหรับน้ำตก9ชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนนะครับอันนี้เป็นครั้งที่สอง ของผมนะครับที่ได้ ขึ้นมา ครั้งแรก ขึ้น ถึงครบ9ชั้นนะครับ แต่ครั้งนี้ น่าจะชั้นที่4หรือที่5ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เริ่มถอนแล้วครับ เริ่มถอนแล้วครับ เริ่มไม่ไหวครับ ไปดู ข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ต้นอะไรครับเพื่อนๆเห็นไหมดูใบ ออกสีแดงๆซากุระหรือเปล่า <laughs> นี่เห็นไหม สวยดูนะ ไปต่อครับ หลังจากเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ เพิ่งถึงชั้น3โอ้ เพิ่งถึงแค่ชั้น3นะครับ ชั้นนี้ก็ หายใจทางปากกันแล้ว ทำ ระวังหมื่น ป้ายเขียนไว้ระวัง40,000เห็นไหม ดูทางซะก่อนโอ้ เอาละวะ
น่าจะทำเหมือนคล้ายๆคนแลนด์ อ๋อ
สไลเดอร์ ระวัง40,000โอ้ ต่อปากตอนนี้หายใจทางปากครับ ไป โอ้ วันหยุดสุดขีดอีกแล้ว แล้วก็มาถึงชั้น4แล้วนะครับ โอ้ สี่ชั้นนี่ก็ หายใจทางปากแล้ว ไม่ ไปต่อครับไปต่อ ตอนนี้เราติดอยู่กลางป่านะครับ หมดสภาพไปแล้วหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว เราติดอยู่กลางป่าครับตอนนี้ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ หมดแรงครับหายใจทางปากแล้ว ก็หลังจากที่เราออกจากน้ำตก9ชั้นน้ำตกเก้าโจนมาแล้วนะครับ พอดีขี่ขากลับขี่ผ่านออกมานี่ก็เจอ ที่ที่เขาเลี้ยงแกะแล้วก็สวิต วิลเลจนะครับนี่ดู มีน้องแกะนะครับโอ้ของจริงนะเนี่ยไม่ได้ใส่ถ่าน นี่ ก็เดี๋ยวจาก ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะ แวะที่อื่นอีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว ดูเวลาดู อะไรอีกทีนะครับ สำหรับเดี๋ยวตอนนี้ก็ แวะถ่ายน้องแกะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เราเดินทางต่อนะครับโอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวก่อนกลับนะครับก็เดี๋ยว แวะวัดไม่ใช่วัดแวะถ้ำทะลุนะครับ นี่ให้พระ องค์ใหญ่อยู่บนยอดเขา มีลิงด้วยเหรอ แล้วมันจะเลือกมันจะพ้นรถเราหรือเปล่า เดี๋ยวหาที่จอด ห่างลิงก่อน มาแวะอีกหนึ่ง ที่ก่อนกลับบ้านนะครับ คือถ้ำทะลุนะครับ ทางผ่านของเราพอดี ก็เลยลองไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โหเย็นเลย เย็นสบาย ถอดรองเท้าไหมเนี่ย ไม่ถอดไหมต้องใช่ไหม ด้านในก็เป็นอย่างนี้ โอ้นี่มีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ พระนอน
โอ้เย็นเข้าไปดูข้างใน
ออกแล้ว
ถอดรองเท้าไหมไม่ต้องนะ โอ้เย็น
อ๋อมีพระทางนู้น ไปดูไหม
อ๋อนี่เหรอ
อืม
นี่ถ้ำทะลุ มืดแล้ว
ขึ้นไปไหม
ฮะ
พอแล้วแค่นี้
ปิดแล้วตรงนั้น
ไม่ตรงนั้นเป็นข้างออกไง
ทางออกปิด นี่ถ้ำทะลุอ๋อตรงนี้
อ๋อนกพิราบ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปทัวร์ราชบุรีนะครับถนน หมายเลข3ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I never really know what's going on.